สวัสดีนักเล่นเกมทุกท่านนะครับยินดีเข้าสู่รายการ KENG GAME รีวิวและวันนี้เราอยู่กับอัปเดตเกมเศรษฐี ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดี๋ยวเกิน สิบสาม พฤษภานะครับ สองห้าห้าเก้า อัปเดตนี้มีตัวละครใหม่นะครับ ก็คือ แดเนียลคนนี้นี่เองนะครับ ที่มายืนอ่านั่งนะครับ ทำลูกเต๋าลอยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในใจคิดว่ายาลาไนก้านะ <laughs> ก็แดเนียลมีความสามารถในการที่เมื่อผ่านจุด start นะครับ จะมีพื้นที่พื้นที่หนึ่งของเรา ค่าผ่านทางเพิ่มเป็นสองเท่า แล้วก็พอตกแลนด์มาร์คตัวเองเนี่ย ก็จะดูดหนังสี่ช่องนะฮะ อ่า ค่อนข้างที่จะโหดเลย เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ดีกว่า ว่าเขาเป็นยังไง เข้าไปดูข้างในดีกว่าครับนะเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มีลูกบาศก์ให้นะครับ เป็นลูกบาศก์แมว อ่า รุ่น ศูนย์ห้าหนึ่งสาม นะครับ อ่า มันจะไม่เหมือนกับลูกบาศก์แมวอันเก่านะครับ อย่างนั้นผมขอรับก่อนเลยแล้วกันนะครับ จะเห็นว่าข้างหลังเมื่อกี้นะครับ แวบๆ มีเลขต่อท้ายครับ ศูนย์ห้าหนึ่งสาม เป็นรุ่นใหม่นะ เป็นรุ่นลูกเต๋าฮะ หมุนไปครับผม หมุนไปเลยอ่ะ หนึ่งชั่วโมงนะ ก็รอไปแล้วก็ลูกเต๋า <laughs> อ่า ผมไม่รู้ว่าไอ้ลูกเต๋าเข้าเกมรายวันอ่ะ มันยังจะได้สำหรับนี่คือเกิดอีเวนต์ของมันแล้วนะ จะยังได้ระดับหกไหมนะ จะได้ไต่เต้าขึ้นไปไหม ต่อไปไหม อะไรยังไงนะครับ รอ รอตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ลองดู ลองดูว่าจะได้หรือเปล่า โอเคนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะถือว่าแยกเป็นสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งคือลูกเต๋าแมวนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งสาม ที่มีโอกาสที่จะสุ่มออกมาได้แดเนียลด้วยนะนะครับ มีโอกาสนะครับ ลูกเต๋ามันมี เอ้ย ลูกบาศก์มีสาม สามเลเวลนะครับ แมว อ่า หนึ่งถึงสาม แล้วก็มันจะมีในส่วนที่สองคือการเก็บการ์ดนะครับ เก็บการ์ดวัตถุดิบ ก็จะแบ่งเป็น อ่า สอง สองชุดหลักๆ คือชุดแรกเป็นชุดของลูกบาศก์แมวนะฮะ ก็จะมีการ์ดลูกบาศก์แมวเลเวลหนึ่ง เลเวลสอง เลเวลสาม แล้วก็การ์ด cover ทองนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตรงช่อง นี่นะครับ อ่า เลเวลหนึ่งก็จะมีโอกาสได้ทองเพชร แล้วก็การ์ด อ่า อันนี้ของชุดที่สองก็คือการ์ดการ์ดวัตถุดิบของแดเนียลนะครับ มีลูกเต๋าสีทองกับโน้ตบุ๊กของแดเนียล ก็เก็บให้ครบนะครับ เหมือนเก็บตอนเลน่ากับซามูไรเลน่าเลย นะ ก็คือ เราต้องเก็บ อ่า ลูกเต๋าสีทอง A A บวก แล้วก็เก็บโน้ตบุ๊กของ Daniel A A บวกนะครับ แล้วก็ไปแลก Daniel S หลังจากนั้นเราก็เอา อ่า Daniel S แล้วก็ วัตถุดิบอีกสามอันนะครับ ซึ่งมันก็คือลูกเต๋า อ่า ผมไม่แน่ใจรายละเอียด ลูกเต๋า A A บวก แล้วก็โน้ตบุ๊ก A บวกมั้ง น่าจะนะครับ แล้วก็ Daniel S เป็น Daniel S บวก แต่ว่าอีเวนต์เนี้ยผมติดใจอย่างหนึ่งคือ เจียมไม่ได้เขียนรายละเอียดไว้ครับว่า จะให้เพชร กับคนที่ได้ครอบครอง Daniel ด้วย มาแล้วมั้ง อ๋อ แสดงว่าผม คือผมรีบดูไง อีเวนต์นี้มันรู้สึกมาช้าแปลกๆนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะฮะ ยังให้เหมือนเดิมนะครับ ก็สามร้อยด้วยกัน แล้วก็มีโอกาสได้แสง แสงพิเศษ แสง แสงสลายการ์ดนะ ไว้สำหรับสลายการ์ดนางฟ้า แล้วก็มีแพ็กการ์ดแดเนียลด้วย นะ ราคาเท่าไหร่ อืม อ๋อ อันนี้มันใช้เงินเติมป่าวะ ลองดูหน้าร้านค้า นี่ครับ นี่ ขาย ซื้อเพชร แล้วก็แถม การ์ดลูกบาศก์แมว นะครับ เลเวลสอง แพ็กการ์ดวัตถุดิบแดเนียล แล้วก็ผง ผงวิเศษนะฮะ ผมเรียกมันว่าผงวิเศษ เอาไว้เปิดลูกบาศก์นะครับ Limited Promotion เร็วๆนี้ ส่วนตรงกลางนะครับ อันนี้มันคือมันไม่ได้ลดไม่ได้อะไรไง อ่า อย่างนั้นเราจะลองสุ่มหนึ่งครั้ง ว่าโอกาสมันติด ง่ายขนาดไหน สุ่มสักห้าครั้งแล้วกันนะครับ ก็ ผมจะใช้สี่สิบเพชรใช่ไหม นี่อะไรวะ ลูกกาก ลูก ลูกบาศก์ แมวนำโชค เลเวลหนึ่ง นะ เดี๋ยวหุ่นยนต์โรดี้มาอีกแล้วเหรอ ผมอยากได้เพชรอะ โอ้ ได้การ์ด อ่า ผมอยากได้การ์ดวัตถุดิบ อ่า โอ้โห เดี๋ยว การ์ดลูกบาศก์แมว อีกครั้งหนึ่ง ชุดประกันคลาสเอ อยากได้เพชรเว้ย เดี๋ยวเรามาดู นะครับว่า ในนี้มีอะไรนะ เริ่มจากอันนี้ก่อน คือผมไม่หวังอะไรเท่าไหร่นะ A บวก เออ เอา เอาทิ้งไว้ก่อนครับ เปิดอันที่ไม่เกี่ยวทิ้งไว้ก่อน จ่ายถูกลง มันมีอัญมณีพิเศษผมไม่เคยได้เลย ลูกบาศก์แมว A นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป วิญญโรดี้ เอามาเก็บไว้ใช้อัพนะครับ เดี๋ยวซึ่งสิ ชุดประกันคลาส A ไม่รู้จะได้อะไรนะ อืม การ์ด คริสตัล โอเค มาถึงขั้นตอนต่อไปในการที่จะแลกนะครับ ลูกบาศก์แมว ให้เราไปที่ อีเวนต์นะครับ ห้ามไปที่การ์ดตัวละครนะ ห้ามขายคืนนะครับ เพราะว่าถ้าขายคืนจะได้ลูกบาศก์แมวเวอร์ชันเก่า ซึ่งไม่มีสิทธิ์ลุ้นรับ แดเนียล นะครับ ไม่ได้นะครับ ห้ามขายคืนเด็ดขาดนะ ให้ไปที่อีเวนต์แล้วไปแลกเขาครับ นี่เราจะเห็นนะครับ ส่วนใบ clover ทอง ถ้า เอาเลเวลหนึ่งบวกกับใบ clover ทองสองใบ ก็สามารถอัพเป็นเลเวลสองได้ แล้วก็เลเวลสองบวกกับใบ clover ทองสี่ใบ ก็จะอัพเป็นเลเวลสามได้นะครับผม นี่ก็เอามาแลกได้ แล้วใบ clover ทองห้าใบสามารถ อ่าไปเปิดของขวัญ อ่าอัญมณีพิเศษได้นะครับ ส่วน อีเวนต์ก็ จะ แบบลายชนะแบบลายได้ลูกเต๋านำโชคก็แค่เองนะ ทัวริซึมได้การ clover ทองนะครับ ก็จะตามนี้นะฮะ เล่นห้าครั้งได้ลูกบาศก์ หนึ่งอันนะฮะ ห้ามห้ามขาย ย้ำนะครับ ห้ามขาย ให้เราแลกตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเห็นอย่างที่เห็นคือมันเป็นรุ่นเฉพาะ เออ ห้ามขาย ย้ำ ห้าม ปั๊บ โอเค น่าจะส่งมาให้แล้ว นี่นะครับ อ่า คือถ้าผมได้สองใบเดี๋ยวผมจะลองลองทำให้ดู ว่า เอ้ย มันไม่ได้จริงๆ มันคือลูกบาศก์เก่านะครับ มันไม่เหมือนกัน นี่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ เมื่อเรานำไปแลกนะครับ ที่เมนูอีเวนต์ เราจะได้ลูกบาศก์แมวนำโชคเลเวลหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่งสามนะครับ มีเลขชื่อรุ่นติดมาด้วย งั้นเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่ เดี๋ยวผมจะลองหา การ์ดแมว การ์ดลูกบาศก์แมวนำโชคอีกอันหนึ่ง แล้วผมจะขายให้ดู ว่ามันขายได้ได้ของแต่ว่าเป็นของเก่านะครับ สักครู่ครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมทำการสุ่ม อีกรอบหนึ่ง นะครับ หมด หมดเพชรไปเฉียดร้อยนะครับ เราก็ได้ เจ้าตัวนี้มานะครับ ไม่ใช่อันนี้ <laughs> โทษกดผิด อันนี้ อันนี้ นี่ ชาวิ่ง วิ่ง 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 เราได้การ์ดมาแล้ว อ่ะ แต่ผมเคลียร์ เคลียร์ให้หมดเลยนะ คือคุณจะเห็นนะครับว่า ในคลังผม ไม่มี นะครับ ไม่มีลูกบาศก์นะ นี่คือหมดคลังแล้วนะ สองอัน สัตว์ทำให้กดปุ่มกลับก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะขายให้ดู จี เอ็ม บอกว่าขายได้ครับ แต่ว่าเรา ดูว่า จี เอ็ม จะหลอกหรือเปล่า ขายการ์ด เป็นอุทาหรณ์นะครับ อย่าขายนะ <laughs> อย่าขายนะครับ ขาย แล้วเป็นไงล่ะ กูขายถูกไปเปล่าวะ เดี๋ยวๆผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่ไป ผมได้มาตอนไหนวะ เดี๋ยวมันมา ยังไงอะ เดี๋ยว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  อ๋อ นี่คือได้แล้วใช่ไหม เมื่อกี้คือได้แล้วใช่ไหม คือคือส่งให้อย่างนั้นเลยใช่ไหม มันไม่เก่านะครับ ย้ำว่ามันคือของเก่า ลูกบาศก์เก่า ลูกบาศก์ อ่า คือทุกอย่างมันเหมือนกันครับ แต่ว่า ด้วยความไอ้เนี้ย ด้วยความมันเป็นรุ่นเก่าครับ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สอง ไม่ใช่ศูนย์ห้าหนึ่งสาม เพราะฉะนั้น อันซ้าย เอ้ย อันขวานะครับ มันไม่มีสิทธิ์ได้แดเนียล ของรางวัลเหมือนกันนะครับ โอกาสได้เหมือนกัน แต่ว่าอันซ้ายที่อยู่ อันกลางนะครับ ที่เหลืออีก สี่สิบเก้า นาทีเนี่ย มีโอกาสลุ้นแดเนียล ซึ่งจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เออ ผม ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของแดเนียลนะครับ แดเนียลเขาใส่นาฬิกาสุดหรูด้วยนะครับ ที่จะทำให้ดูดหน้าหลัง สี่ช่อง นะครับ ท่านเป่าผมแค่สามเอง ดูดหน้าหลังสี่ช่องนะครับ แต่ว่าคือช่วงนี้มันก็จะเปิดเทอมไปใช่ไหมล่ะ อย่างผมเนี่ยเปิด วันที่สิบหกเนี้ย สิบหก สิบเจ็ด พอสักประมาณวันที่สิบแปดเนี้ย อ่า เริ่มแบบต้องจ่ายค่าอุปกรณ์เครื่องเขียน คือแบบ ลูกแดเนียลต้องการใช้เงินครับ ในการเป็นทุนการศึกษา นะครับ ลูกแดเนียลก็ จะขอเงินพ่อพ่อเลยต้องเอานาฬิกานะครับ ไปจำนำนะครับ อ่าก็จะเริ่มไม่ค่อยดูดนะฮะ <laughs> เราเล่นเราเล่น ไงวันนี้ก็อีเวนท์ที่มีก็มีเท่านี้นะครับ ลูกบาศก์แมวนำโชคกับแดเนียลนะครับ ที่ต้องเก็บ การ์ดวัตถุดิบบาบาบานะครับ เหมือนเลน่าเลย อย่างนี้ไม่ได้เลยสักอันหนึ่ง นะครับ ไงแล้วก็จะพยายามเอา แดเนียลซัง เดี๋ยวมัน ออกอังกฤษไม่ใช่ญี่ปุ่น เอาแดเนียลมารีวิวให้ได้นะครับ พยายามนะแล้วก็อาจจะ ถ้าอีเวนต์ไหนยาวๆ ก็แน่นอนครับว่าต้องมีคลิป คลิปคั่นนะครับ เป็นรีวิว จี้รีวิวตัวละครนะครับ คงเป็นตัวเก่าๆ คงไม่ใช่ตัวใหม่ๆอะไรมากนะครับงั้นวันนี้ก็ กดไลค์ก็ subscribe channel ของเรานะครับ แล้วก็ กดไลค์ Fanpage กันด้วย ไงก็ <coughs> ตำราครับ ติดคอไม่ให้เสียงรอหรอก กินยาเราไปก่อนครับ สวัสดีครับ